สวัสดีครับ ผมไอซ์จากร้าน Nexzstep Automotive นะครับ วันนี้นะฮะเราพามาชมนะครับ การรับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะฮะนั่นคือเจ้านะครับ Honda นะฮะ Civic นะครับตัว อาร์ เอส นะฮะนี่คือโฉม Minor Change นะครับ ตัวล่าสุดเลยที่เพิ่งเปิดตัวไปในไทยนะฮะและเราก็รับรถมาเนาะนี่ก็เป็นคันแรกๆในไทยอีกเช่นเคยนะครับก็รถใหม่ต้องเราอยู่แล้วนะฮะลูกค้านะครับเข้ามารับบริการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยรอบคันนะฮะที่แบรนด์ RACEGUARD นะครับความหนา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอนนะฮะรับประกันถึง ห้า ปีเต็มเลยนะครับคันนี้นะฮะแน่นอนเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เราถนัดนะเพราะเรามีไฟล์นะภายนอกภายในเป็น pattern ตัดมาตรงรุ่นเลยนะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงคือตัวนี้นะฮะเป็นตัว minor change นะครับเขาจะมีการนะฮะปรับดีไซน์กันชนหน้าใหม่นะครับแต่ไม่ต้องกังวลเลยฮะเรามีนะฮะทีมงานสำหรับทำ pattern ไฟล์อยู่แล้วนะครับจุดต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในเรามีครบจุดหมดนะครับที่เป็นอ่าฟิล์มตัดไฟล์ pattern ออกมาได้นะครับแล้วก็ฟิล์มหน้าจอกลางเราเนี่ยติดตั้งแบบไม่ใช้น้ำนะฮะไม่ต้องกังวลว่าหน้าจอจะมีปัญหาหน้าจอพังนะครับมาที่เราสบายใจได้แน่นอนฮะกับเจ้า Civic อาร์ เอส คันนี้นะครับบอกเลยว่างานได้งานละเอียดแบบนี้ต้องที่ Nexzstep Automotive ขอบคุณครับ สวัสดีครับ